ทำน้ำดอกอัญชันไว้หมักผมแก้ผมหงอกนะครับ ถุงนี้สิบบาทเองครับ ใช้ดอกอัญชัน หนึ่งขีดครับ ล้างด้วยน้ำเปล่าสักสามรอบครับ นำมาผึ่งให้แห้งหรือว่า นำมาใส่เครื่องสลัดน้ำเพื่อสลัดให้แห้งนะครับ จากนั้นก็นำมาเข้าเครื่องแยกกากนะครับ ใครมีครกก็ใช้ครกตำก็ได้ครับ ใครมีเครื่องปั่น ใส่เครื่องปั่นเติมน้ำไปเล็กน้อย ปั่นแล้วก็มากรองได้ครับ แต่ถ้ามาเข้าเครื่องแยกกากอย่างนี้ก็จะได้น้ำดอกอัญชัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เทใส่กระชอนเพื่อกรองเอากากออกสักเล็กน้อยแล้วก็ฟองที่ลอยอยู่ด้านหน้าครับ ดอกอัญชันหนึ่งร้อยกรัมได้น้ำประมาณ สี่สิบเอ็ด มิลลิลิตร ครับ เติมน้ำมันมะกอกสกัดเย็นลงไปในอัตราส่วน ครึ่งหนึ่งครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นก็ คนให้เข้ากันครับ รินใส่ขวดแก้วไว้ครับ ปิดฝา แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นนะครับในดอกอัญชันมีสารแอนโทไซยานินที่เข้มข้นมากนะครับดีที่สุดคือทำวันต่อวันแล้วเราก็นำไปหมักผมประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับใช้ให้หมดภายใน สาม วันอาจจะช่วยลดปัญหาผมหงอกผมหลุดร่วงได้ครับผมก็จะลองดูเหมือนกันแต่ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับได้ผลอย่างไรลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ